โอ้ยพี่น้องครับมาเบิ้งนะครับ อันขี่ทางไกลมานะครับ เพิ่นเลี้ยงแบ้นะครับ อยู่ข้างหนทางครับผม พูดนะครับ ผู้ประมาณสี่สิบตัวได้ครับสามสิบสี่สิบได้ครับด้วยนะครับ ว้าว แบ้ครับ เพิ่นเลี้ยงแบบอยู่ไอ้ ให้มันกินหญ้าข้างทางนะครับ อันนี้ก็เป็นหนทางนะครับเนาะเนี่ย พูดหน่อยครับ อันนี้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ มาเบิ้งครับแบ้ เพิ่นเลี้ยงแบ้ไหมครับ หลายแห่งครับผม เอาตาครับเริ่มแรกนี่ตาเอามาจากไหนนะครับ
เอาไปซื้อมาจากอุดรจ้ะแม่พันธุ์
ซื้อมาล้วนซื้อมาจากเท่าไหร่ตาซื้อมาคู่หนึงบ่ครับ
มันก็ น่า สามสี่คู่นี่แหละ
โอ้ ซื้อมาคู่ละเท่าไหร่ครับตา
มันไม่ได้กินแพงเนาะ
เออ
มันเป็นแม่สาวแม่พันธุ์
อ๋อถูกครับ
แพงสัก
เออ
สี่พันห้าพัน
สี่ห้าพันมาดิ
อืมแล้วเดี๋ยวนี้มันถืออะไร
อ๋อ
อันนี้ราคามันลงมันตกราคา
เอาเวลาเวลากินนี่มันมันมันไปเป็นฝูงเลยบ่ครับนี่ครับ
เออไปเหมือนกันอย่างนี้ละ
โอ้ โอ้
กินเพี้ยต้นไม้
โอ้
หากินใบไม้มากใบไม้ก็
เออมักไปไหม
ใบไม้
ประมาณจากตัวได้นะครับตา
สี่สิบกว่าตัว
ประมาณ
สี่สิบกว่าอยู่
สี่สิบเนาะ
เออแต่ว่าซุ่มขุนที่นี่ก็อยู่ประมาณ
โอ้ แล้ว
สามสิบกว่า ที่ขุน
อุยพุ่นก็มีอีกบ่ครับเนี่ย
ที่ขุนขุนไว้ขังลูกมันซุ่ม
โอ้
ตัวขาย
อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นแม่พันธุ์เนาะครับ
อันนี้แม่พันธุ์กับซุ่มน้อยๆเออซุ่มทำซ้ำนี่เราเอาไปขุนนี่ทำนี่กัน
อ๋อแม่พันธุ์กับซุมไม่น้อยเนาะ โอ้ถูกนะครับ เออ
เป็นขุนเลย
ขุนนี่จากเดือนครับได้พอจำหน่ายได้ไหมครับได้พอส่งออกได้ครับ
สองเดือนสามเดือนนี่
ประมาณ เฮ้ยมันก็บ่โดนนี่ครับ
แต่ว่าใส่หัวอาหารแบบนั้นเนี่ย
อืม
ซุ่มขุนกินหัวอาหารนั่น
เอาหัวอาหารนี่เป็นหัวหัวอาหารแบบไหนครับ
หัวอาหารของมันนี่นะ
ของมันโดยเฉพาะเลย
อืม
โอ้ โอ้ครับขอท้าครับคุณนะครับ งามครับครับ อันนี้ตัวแม่มารหมดนะครับ
อืม
โอ้มันมีข้องนะครับนะตัวท่านนะ นะครับ คุณนะครับเบิ้งเลี้ยงแบบง่ายๆครับ หญ้ากินอยู่ข้างทางเลยครับ แบบไม่ต้อง ชิวๆมากครับครับ มีลูกมีเต้ามันนะครับเนาะ อืม ตาเลี้ยงได้จากปีแล้วครับเนี่ยเขาจะได้หลายครับนี่ ห้าปีนะครับเด้อ
เออก็ขายไปน้ำมือขายลูกมันละ
เออ ขายไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ขายลูกมัน
พอแต่ว่าผมขอถามมันนึงได้ไหมครับ ว่า ตาเคยเลี้ยงงัวบ่
งัวก็เลี้ยง
ก็เลี้ยงบ่
อืม
แล้วระหว่างงัวกับอ่าแบ้นี่อันใดมันได้ขายดีดีดีกว่าครับ จากที่ตาเห็นมานะ
อันนี้มันก็เลยขายขายขายเงินเฮาเงินเฮาก็เลยใช้อยู่ตลอด
เออ มันเป็นรอบเร็วเนาะแต่รอบงัวที่เป็นรอบรอบเป็นปีมั้งครับ
อืม ปีนึงหมดแล้ว
ปีหนึ่งแต่ว่านี่แบบสองเดือน สามเดือนนะครับ ออกแค่นึงครับ โอ้คุณครับคุณครับ งามแฮงครับ หลายครับผม ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเด้อเพิ่นเลี้ยงแบบนี้นะครับเด้อ แต่ว่าตาก็มีที่มีหญ้าให้มันกินอยู่เนาะนะครับ
เดี๋ยวนี้ยาเบิดแล้ว
โอ้หญ้าเบิดก็เลยก็เลยก็เลยได้ออกมาหากินแบบนี้
บ่ได้สูบน้ำใส่ อืม ที่ปลูกปลูกหญ้าเด้ปลูกหญ้าปั้นให้กินพุ่นเด้
คุณนะครับ โอ้เลี้ยงคือจังกับกันกับงัวเลยเนาะครับเนาะ
เออกินนี่หยอดกับง่วง
คุณนะครับบาดแด่ครับ สอนแหงครับคุณนะครับ มีเขามีโอ้ คุณนะครับ ไปแล้วครับเนี่ย มันรู้จากทางบ้านมันเองมั้งครับนี่
จัก
รู้จักเลยโอ้แบบปล่อยเด็กซี่ก็ได้เลย
จักก่อนมันย่านรถผม
อืม แต่ว่าเขาต้องระวังรถด้วยครับเด้อเลี่ยงทางที่เพิ่นบอกว่าอัน ต้องระวังรถแต่ว่ามันมันก็ยี่คุ้นชินแล้วเหรอครับ เพราะว่ามันเคยอยู่กินแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ นี่ครับอันตรายครับ อันมันอยู่ใกล้ๆทางนะครับเด้อเพิ่นก็เจ้าเพิ่นก็คอยระมัดระวังแบบใกล้ชิดนะครับ คุณนะครับอ๊าดแบะ อันนี้แบบ เทศบาลนี่ไม่ได้มาตัดหญ้ายากนะครับเดี๋ยวครับปล่อยแบะเข้าไปนี่คือ เป็นผลดีเลยครับ แบบ ทางนี่ข้างๆทางนี่แปลนเลยครับไม่ต้อง ยากเทศบาลไม่ต้องยากอบตยากครับ นี่ครับ ปล่อยหุ่นหุ่นมันเริ่มมันเริ่มไปแล้วครับ อืม ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจติดต่อค่ะ อันอยากซื้อนี่ตาตาขายไหมครับ
ขายขายเลย
ขาย อันเบอร์ตาเบอร์อย่างนั้นครับ
ขาย
มีบ่ครับ
มี
อ่าเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
อ่าศูนย์แปดศูนย์
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หกเจ็ดสามศูนย์
หกเจ็ดสามศูนย์โอเคครับ เบอร์โทรนะครับเนาะผมจะไปลงอ่าคลิปเป็น YouTube นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ พอมีพี่น้องทางไกลอยากมาเบิ้งอยากมาซื้อหาก็ได้นะครับเด้อติดต่อที่ตาเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ที่อ่าบอกที่อยู่ให้นะครับเด้อ อันนี้แบกก็อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอยู่อ่า อำเภอสุวรรณคูหาครับ อ่าอยู่บ้านพิจิตรนะครับเด้อเนี่ยนี่นี่มันข้ามทางมาแล้วครับ เพิ่นก็ที่ไล่เขามานะครับเด้อ คุณนะครับเอ้ยแบกงามแหงครับผม เพิ่นเลี้ยงได้งามครับครับ คุณนะครับอ่าอ่าเวลาเวลาที่เพิ่นไล่มามันก็ที่อ่า ทยอยมานะครับเนี่ยเนี่ย มันมันรู้เรื่องครับ มันรู้เรื่องครับ พูดนะครับโอ้ยพูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะครับพูดนะ ป้าดนะครับเออตัวน้อยนี่ก็มีครับนะ อ่าเสียงเสียงมีเสียง โอ้ย สุดยอดครับ นี่นะครับ ถ้าผู้ใดอ่า เลี้ยงวัวบ่ประสบผลสำเร็จก็คือเลี้ยงแบ้ได้นะครับเด้อ นี่ครับ เป็นแบบ ขายง่ายครับ รอบมันจะคล้ายกับหมูเลยครับนี่ สามเดือนออกแค่นึงนะครับเด้อ แล้วก็หนึ่งมันสิบ่บ่ค่อยได้ใส่หัวอาหารนะครับเนาะบ่ได้ใส่หัวอาหารครับหลายๆคือหมูอ่ะเอาตัวนั้นขายขายหญ้าครับเพิ่นก็ไปปวด <laughs> ซ้ำนั่นก็ขายนะครับเด้อ <laughs> โอ้ตอนนี้ก็ไปว่าเป็นบ่ตา โอ้ คนนะครับ โอ้เขาทาแล้วครับแม่ งามแฮงครับอยู่นี่สี่สิบตัวนะครับ แล้วเพิ่นที่มีคอกขุนอีกอยู่อยู่บ้านเพิ่นได้อีกสามสิบตัวนะครับเด้อ นี่ครับ งามแฮงครับผม หญ้านี่มันกินทุกชนิดเลยนะครับตาลวะ
นะ
หญ้านี่มันกินทุกชนิดเลยเนาะ
เออกินใบส่วนมากกับใบไม้ล่ะมันมัก
แล้ว ใบไม้มันมัก โอ
ใบไม้เพื่อต้นหมามาอยู่ที่นี่กิน
้ เออเออเออ
กินเมื่อล่ะ
ไม่ต้องไปเกี่ยวให้มันยากวะ คือยังไม่แรงตามาเลี้ยงแบบนี้ซุมือเลยไหมครับ
อืม
ซุมือเลยครับเนาะโอ้
กูละปล่อยลงไปน้ำพุ
ส่วนผลที่ปล่อยลงกับทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนี่เขาเพิ่นก็เก็บเบิดแล้วก็ปล่อยลงทุ่งนานะครับเรียบให้มันเล็มหญ้ากินนะครับ บ่ได้อึดยากหญ้าหยัง ใบไม้ก็กินนะครับบ่คืองัวนี่ครับงัวนี่มันสิกินตั้งแต่หญ้าพวกเอ่อลูซี่พวกหญ้าหวานนะครับ แต่ว่าอันนี้ มันกินเบิดครับใบไม้ใบหยังเนี่ยครับเขียดตุดมงเขียดตุดหมาครับใส่เบิดเลยครับคุณ คุณนะครับ มีฮอดตัวดำตัวขาวแล้วแล้วสายพันธุ์นี่มันเป็นสายพันธุ์ครับตามมาจากสายพันธุ์บ่
มันมันนี่มันสายพันธุ์ผสม
สายพันธุ์ผสม
อืม
อ๋อมันมีเลือดแท้เลือดผสมบ่ครับ
นี่เรียบร้อย
เลือดร้อยโอ้เลือดร้อยก็มี
อืม นั่น
โอ
อัน้นี้เป็นแบบปล่อย
ปล่อยกิน
เลี้ยงเข้าเลี้ยงปล่อยไร่ทุ่ง
อ่าอ่าอ่า
แบบธรรมชาติปล่อยไปเลี้ยง
อืม แต่มันส่งแข็งแรงเนาะ แข็งแรงวะ ครับ มันกินหญ้าเอาหญ้าอันนี้กินครับหญ้าแบบพวกเอ่อ ใบไม้ยืนนำข้างทางเนี่ยครับต้นหนึ่งถนนครับ ไม่รู้ว่าต้นอย่างกินเบิดครับ อย่างไงครับครับผม ครับผู้ใดที่สนใจอยากติดต่อ อ่าซื้อสายพันธุ์นะครับ มา สอบถามได้นะครับเด้อเบอร์โทรผมก็เอาไว้ให้แล้วล่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับเด้อว่าเบอร์โทรตาเบอร์อย่างนะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็น เรื่องอย่างครับโปรดกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปมานำเสนอเรื่อยๆแบบนี้นะครับเด้อถ้าอยากให้มี อี พี สองมาเบิ้งแบ้นำตาครับ อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ช่วยคอมเมนต์ว่าอยากให้มาเบิ้งแบ้นำตาอีกนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ